เวลาจับหางหนูเนี่ยมันจะไม่เจ็บหางเพราะว่า เรามีตัวยางรองตรงนี้นะครับ สองชั้นสองข้างเลยนะครับนี้แบบนี้หางมันจะหักนะครับไม่ได้นะครับต้องจับขึ้นมาในทรงตรงลักษณะนี้นะครับ สวัสดีครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมวิธีการจับหนูโดยการใช้นะครับตัวปากกาจับหางหนูนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นการออกแบบใหม่นะครับล่าสุดที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับรุ่นก่อนก็จะเป็นรูปทรงลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ตัว ตรงด้ามจับทุกอย่างนะครับจะเป็นเหมือนกันหมดเลยทรงเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นตรงนี้นะครับ เหล็กกล่องด้านในตรงนี้จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ก่อนเนี่ย เวลาจับหนูนะครับยกขึ้นเนี่ยเราจะใช้ตัว อุ้งมือเนี่ยกดตรงนี้แล้วก็หนีบ ใช้ตัวหัวแม่มือเนี่ยหนีบเอาไว้ในลักษณะนี้ด้วย ครับหนีบเอาไว้ลักษณะนี้เพื่อไม่ให้ ปลายตัวนี้มันดิ้นนะครับเพื่อว่าการการพลิกของตัวปากกานะครับซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นเหล็กทรงกลมนะครับซึ่งการที่ ตัว เราใช้เหล็กแบนตรงนี้ครับประกบกันสองข้างแต่ว่าตัวเหล็กเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับมันไม่แข็ง ไม่แข็งแรงขนาดนั้นที่ เวลาเราจับยกหนูขึ้นนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ ปลายตรงนี้มันอาจอาจจะพลิกได้นะครับซึ่งเราไม่ได้จับขึ้น ขึ้นมายกลักษณะนี้เลยเลยโดยตรงนะครับ วิธีการจับเราเพียงแค่จับประคองแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ย จับหางหนูนะครับซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องจับขึ้นมายกอย่างนี้เลยถ้าจับยกขึ้นมาในลักษณะนี้เลยหนูมันจะเจ็บหางนะครับแต่ว่า บางคนที่ใช้ไม่เป็นนะครับหรือว่าเพิ่งทดลองใช้เนี่ยหรือเพิ่งเริ่มต้นที่จะใช้ตัวปากกาจับหางหนูตัวนี้นะครับก็จะ ใช้งานไปแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดว่าตัวปากกามันดิ้นมันมันอาจจะพลิกง่ายหรือว่าเหล็กนานไปเนี่ยมันยืดตัวนะครับมันก็อาจจะพลิกแล้วก็จับไม่ดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ให้ทุกท่านนะครับก็คือเราใช้เหล็กกล่องตรงนี้ ให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับไส้ในนะครับตรงนี้ตรงปลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวปลายปากกาตรงนี้ มันก็จะไม่ดิ้นนะครับก็คือประมาณว่าจับยกขึ้นมาเนี่ยคือมันจะไม่พลิกไม่ดิ้นเลยนะครับ คือจับหางหนูได้สบายๆลักษณะนี้คีบยังไงก็แล้วแต่มันก็จะไม่พลิก ปลายปากกาจะไม่พลิกไม่ไม่หลุดออกนะครับก็คือหางหนูมันก็จะไม่หลุดออกจากปลายปากกา เราใช้แรงกดตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ลักษณะนี้ ใช้แรงกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลายปากกาตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว นะเวลาเราจับมันก็จะ ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดง่ายไม่พลิกง่ายนะครับ อ่าโอเคก็คือจะไม่พลิกเลยนะครับใช้ปากกาตัวนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับว่าจับอย่างไงนะครับวิธีการจับหนูนะครับเดี๋ยวด้านหลังนี่เลยจับกันสดๆเลย ก็จะจับให้ดูตรงนี้เลยนะครับว่าจับยังไงนะครับ การจับนี้ก็เราจะจับยกขึ้นนะครับในทรงตรงในลักษณะนี้ นะครับแต่คือน้ำหนักหนูเนี่ยมันเยอะถ้าเรา ถ้าเราคีบแล้วปล่อยอย่างเงี้ยมันก็สามารถคีบได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ คีบได้แต่ทีนี้น้ำหนักหนูตัวเนี้ยมันเกือบสองกิโลสองกิโลนะครับมันก็จะจับยากนะครับเนี่ยถ้าใช้ตัวนี้จับ คือเราใช้มือนึงเนี่ยคีบตรงนี้แล้วก็ใช้อีกมือนึงเนี่ยมาจับนะครับใส่ถุงมือนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ใส่ถุงมือตัวนี้นะครับเราใส่ถุงมือก่อนนะครับนี่ ใช้ปากกาผมไม่รู้ว่ามองเห็นตัวมันหนูไหมนะครับใช้ปากกาจับคีบขึ้นมาในลักษณะทรงตรงลักษณะนี้ แล้วก็คือปากกาเป็นแค่ตัวประคองนะครับไม่ใช่เป็นตัวจับยกขึ้นมาเลยถ้าคีบ เขายกขึ้นมาเลยเนี่ยเขาจะเจ็บหางนะครับคีบประมาณนี้ถ้ายกขึ้นมาอย่างนี้เลยเจ็บหางครับเราใช้มือจับดีกว่า ถ้ากลัวหนูกัดก็ใช้ถุงมือลักษณะนี้ครับถุงมือยาวๆถุงมือหนังนะครับจับลักษณะนี้ ครับแต่ว่าถ้าใช้มือเปล่าก็ได้แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับ นี่ก็คือวิธีการจับหนูโดยใช้ปากกาจับหางหนูนะครับ ก็ซึ่งเราออกแบบมาใหม่นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับวันนี้ก็ มาถ่ายรีวิวให้ชมว่าวิธีการจับหางหนูจับอย่างไรนะครับก็เน้นเลยว่าอย่าอย่าจับลักษณะนี้ บางคนใช้คีมใช้ปากกาจับหางหนูนะครับจับแล้วก็ หักขึ้นมาตรงๆลักษณะนี้แบบนี้หางมันจะหักนะครับไม่ได้นะครับต้องจับขึ้นมาในทรงตรงลักษณะนี้นะครับเท่านั้นนะครับหนูถึงจะไม่เจ็บหางแล้วก็ไม่ต้องยกขึ้นมาทั้งตัวลักษณะนี้นะครับ คือแค่ประคองแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับดึงถอยหลังนะครับหนูมันจะจะตะกายไปข้างหน้านะครับแล้วก็ ใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยจับในลักษณะนี้แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ปลายปากกาครับให้หนูเกาะแล้วดึงถอยหลัง นี่คือวิธีจับหนูนะครับหนูมันจะไม่เจ็บนะครับถ้าจับเขาเจ็บแรงเขาจะเขาจะดุนะครับเขาจะไม่เชื่องนะครับเขาจะตื่นกลัวเรานะครับตื่นกลัวเจ้าของนะครับนี่ก็คือวิธีการ จับหนูโดยใช้ปากกาจับหางหนูครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการจับหนูวิธีการจับหนูมาแบ่งปันนะครับคลิปหน้าผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูต่างๆเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ลงในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับฝากทุกท่านนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครเอาไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ